ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 439 บททดสอบ ผู้อาวุโสคนนั้นจ้องมองหยางเฟยเย่นด้วยสายตาดูถูกจากนั้นก็ยิ้มอย่างเย็นชาแล้วพูดว่าเป็นแค่แดนพรสวรรค์ยังกล้ามาทำตัวอวดดีต่อหน้าข้า ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเห็นแก่ที่เจ้าเป็นคนของตระกูลหยาง กำปั้นนี้ก็เพียงพอที่จะสังหารเจ้าแล้ว หยางเฟยเย่นพูดด้วยสีหน้าโมโหอย่ามาเสแสร้งแถวนี้เจ้าสังหารพี่ชายของข้าตระกูลหยางของข้าไม่ปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่ เวลานี้เองกลุ่มคนที่อยู่อีกประตูที่อยู่ไม่ไกลมากก็เกิดความโกลาหลขึ้น มีเงาหลายคนบินมาทางนี้ คนพวกนี้ไปยืนอยู่ตรงตำแหน่งที่ผู้อาวุโสคนนั้นเคยยืนทั้ง3คนสวมชุดคลุมสีดำเหมือนกันเป็นผู้อาวุโสที่ตรงอกเสื้อมีอักษรสีทองคำว่าอูจี เมื่อทั้งสามปรากฏตัวออกมาหลินหยุนก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของซูจือเหลียงที่อยู่ข้างๆดูเหมือนว่าสามคนนี้ก็น่าจะเป็นยอดฝีมือที่ทำร้ายซูจือเหลียง เป็นอย่างที่คิดซูจือเหลียงกระซิบบอกว่าสามคนนี้แหละ หลังจากสามผู้อาวุโสก็มีชายหนุ่มในชุดสีขาวเป็นคนนำกลุ่มที่มีสมาชิกราวๆ10คนตามมาติดๆมีคนจำได้ทันทีว่าคนที่มาเป็นใคร นั่นมันอัจฉริยะของตระกูลหลี่หลี่อูจีไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว เป็นคนของตระกูลหลี่ นึกไม่ถึงว่าคนของตระกูลหลี่ก็มาด้วย คราวนี้ต่อให้เป็นสำนักอูจีก็ไม่กล้ายึดถ้ำเซียนป้ายเยว่าเอาไว้คนเดียวแล้ว หยางเฟยเย่นที่อยู่ข้างๆหลินหยุนเผยสีหน้าแห่งความดีใจออกมาเป็นหลี่อูจีจริงๆด้วย เขาเป็นหนุ่มอัจฉริยะที่สุดในยุคนี้ นึกไม่ถึงว่าหน้าตาก็หล่อเหลาด้วย ดวงตาทั้งคู่ของหยางเฟยเย่นกลายเป็นสีชมพู หญิงสาวในชุดแดงขมวดคิ้วถ้าเกิดเป็นหลี่อูจีจริงๆบางทีสำนักอูจีคงไม่กล้าอวดเบ่งเหมือนเมื่อกี้อีก หลายปีมานี้ตระกูลหลี่เติบโตขึ้นเป็นอย่างมากมีอำนาจตาม5สำนักใหญ่มาติดๆหลี่อูจียังได้ฉายาอีกว่าเป็นหนุ่มอัจฉริยะที่สุดแห่งยุคเป็นชายหนุ่มที่ครอบอัจฉริยะแห่งยุคของ7ตระกูลใหญ่ ครั้งนี้ที่เขาพากลุ่มคนมาด้วยสำนักอูจีเองก็ต้องรับมือดีๆ หลี่อูจีเดินไปใกล้ๆประสานมือคารวะพวกอาวุโสแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าหลี่อูจีจากตระกูลหลี่ขอคารวะเหล่าผู้อาวุโสของสำนักอูจี เหล่าผู้อาวุโสต่างก็มีสีหน้าที่เรียบสงบต่างก็พยักหน้าถือว่าเป็นการทักทายกลับ ผู้อาวุโสเมื่อกี้ที่สร้างบาดแผลให้กับหยางเฟยเย่นพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณชายหลี่ไม่จำเป็นต้องเกรงใจขนาดนี้ก็ได้ เหล่าผู้อาวุโสของสำนักอูจีที่เมื่อกี้ยังแสดงใบหน้าดูถูกและหยิ่งผยองต่อหน้าทุกคน ตอนนี้พอต้องเผชิญกับหลี่อูจีกลับเลี่ยนเป็นคนที่พูดจารู้เรื่องเห็นได้ชัดว่าแค่หลี่อูจีคนเดียวพวกเขาก็ให้ความสำคัญเหนือกว่าทุกคนที่อยู่ในสนาม สายตาของหยางเฟยเย่นเผยความนับถือออกมามีความรู้สึกรักใคร่ผุดขึ้นมาในหัวใจคุณชายอูจีสมคำร่ำลือไม่เสียงชื่อที่เป็นหนุ่มอัจฉริยะแห่งยุคของเจ็ดตระกูลใหญ่ อัจฉริยะของตระกูลหยางเมื่อเทียบกับเขายังห่างชั้นอยู่มาก ลีอูจีกวาดสายตามองคนรอบๆแล้วหันไปพูดกับเหล่าผู้อาวุโสว่าผู้อาวุโสทุกท่าน ถึงแม้ว่าถ้ำเซียนป้าเยว่าแห่งนี้จะอยู่ในพื้นที่ของสำนักอูจี แต่ก็เป็นถ้ำของผู้อาวุโสเมื่อหลายร้อยปีก่อนต่อให้เป็นสำนักอูจีก็ไม่ควรยึดไว้คนเดียว ถ้าเกิดสำนักอูจีค้นพบด้วยตัวเองเป็นคนตรวจพบถ้ำแห่งนี้ ก็ว่าไปอย่างแต่ว่าตอนนี้ทุกคนต่างก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ถ้ำเซียนป้าเยว่าแห่งนี้ก็ไม่ใช่ของสำนักอูจีแต่เพียงผู้เดียวอีกต่อไป ตั้งแต่สมัยโบราณถ้ำเซียนเครื่องรางชั้นยอดก็ควรจะมอบให้กับคนที่ถูกชะตากับมัน สำนักอูจีไม่ควรยึดไว้คนเดียวคำพูดของข้าน้อยหวังว่าเหล่าผู้อาวุโสจะเก็บไปคิดทบทวนไม่อย่างนั้นเหล่าคนที่อยู่ที่นี่จะต้องไม่ยอมรับอย่างแน่นอน มีหลี่อูจีเป็นผู้นำเหล่าผู้คนที่เหม็นขี้หน้าสำนักอูจีอยู่แล้วรีบตะโกนขึ้นมาทันทีใช่แล้วคุณชายอูจีพูดได้ดีมากถ้ำเซียนป้าเยว่าไม่ใช่ของสำนักอูจีพวกเจ้าไม่ควรยึดไว้คนเดียว ถูกแล้วตั้งแต่สมัยโบราณถ้ำเซียนล้วนให้กับคนที่ถูกชะตากับมัน สำนักอูจีของพวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงยึดไว้คนเดียว ถ้าเกิดสำนักอูจีต้องการยึดไว้คนเดียวงั้นพวกเราก็ขอสู้ตายกับพวกเขา ใช่แล้วขอสู้ตาย เหล่าฝูงชนร้องตะโกนด้วยความโกรธความรู้สึกของฝูงชนเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ คนตายเพื่อทรัพย์สมบัตินกตายเพื่ออาหารเหล่าผู้ฝึกบูพวกนี้ต่างก็พร้อมเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อถ้ำเซียนรุ่นก่อน เหล่าผู้อาวุโสของสำนักอูจีมีสีหน้าที่แย่มากไม่ไกลนับก็ยังมีคนที่กำลังเข้ามาสำนักอูจีของพวกเขาก็ไม่สามารถทำลายค่ายกลที่อยู่ที่นี่ได้ในเวลาอันสั้น ถ้าเกิดรอจนเหล่าผู้อาวุโสของเจ็ดตระกูลใหญ่มาถึงเกรงว่าคงจะจัดการได้ยากยิ่งกว่านี้ ถึงแม้สำนักอูจีจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็ไม่สามารถต่อกรกับคนมากขนาดนี้ด้วยสำนักเดียวได้ เหล่าผู้อาวุโสต่างก็สบตาซึ่งกันและกันสุดท้ายก็มีผู้อาวุโสคนหนึ่งเดินออกมาพูดว่าทุกท่าน สำนักอูจีของพวกเราไม่ได้ต้องการยึดเอาไว้คนเดียว แต่เพราะว่าในห้องโถงมีค่ายกระปกป้องเอาไว้ถ้าเกิดใช้กำลังบุกเข้าไป กลัวว่าจะทำให้ค่ายกลทำงานขึ้นมา แล้วทำให้ห้องโถงเสียหาย พวกเราเหล่าผู้อาวุโสได้ทำการหารือกันแล้ว จนได้วิธีแก้ไขมา ก็คือให้พวกเราคัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ถ้าเกิดเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติก็สามารถตามมากับพวกเราเพื่อหาทางทำลายค่ายกลไม่อย่างนั้นก็ขอให้เดินจากไป ถ้าเกิดพวกท่านยอมรับงั้นพวกเราก็มาเริ่มกันเถอะถ้าเกิดไม่ยอมรับงั้นสำนักอูจีของข้าเพื่อความปลอดภัยของถ้ำแห่งนี้ก็คงจะต้องใช้กำลัง ทุกคนรีบหารือกันทันทีแต่ทุกคนต่างก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองจึงไม่สามารถหาข้อสรุปได้หลี่อูจีพูดด้วยรอยยิ้มเป็นวิธีที่ดีมากสำนักอูจีคิดไตร่ตรองได้ดีมาก ข้าน้อยนับถือ งั้นก็ขอให้ท่านผู้อาวุโสจากสำนักอูจีอธิบายหน่อยว่าทำยังไงถึงจะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติ พอหลี่อูจีเปิดปากพูดคนรอบๆก็หยุดพูดทันที สายตาต่างก็จ้องมองไปยังเหล่าผู้อาวุโสไม่รู้ว่าจะคัดเลือกคุณสมบัติยังไง ผู้อาวุโสคนนั้นยืดอกพูดเสียงดังว่าผู้ตัดสินการทดสอบก็คือข้า ขอแค่ทุกท่านสามารถรับการโจมตีของข้าได้10กระบวนท่าก็ถือว่าผ่านแน่นอนว่าเพื่อหลีกเลี่ยงข้อกล่าวหาว่าข้ารังแกผู้ที่อ่อนแอว่าคนที่มีอายุน้อยกว่า28ปีสามารถจัดคู่เป็นทีมได้ขอแค่หนึ่งในนั้นสามารถรับได้10กระบวนท่าก็ถือว่าผ่าน คนรอบๆต่างก็เริ่มปรึกษากันเฮิงต่อให้เขาเป็นปรมาจารย์ ถ้าเกิดพวกเราอยากจะรับ10กระบวนท่าก็คงไม่ยากจนเกินไป วิธีนี้ดีข้ายอมรับ ขอยอมรับก็แค่10กระบวนไม่ใช่เหรอ คนส่วนใหญ่ต่างก็ยอมรับ ในหมู่คนพวกนี้มีผู้อาวุโสคนหนึ่งถามด้วยเสียงแปลกประหลาดว่างั้นถ้าเกิดคนที่มีอายุเกิน28ยังสามารถจัดหาทีมได้อีกไหม ผู้อาวุโสของสำนักอูจียิ้มอย่างเย็นชาใบหน้าเต็มไปด้วยความดูถูกถ้าเกิดหลังจาก28ปียังไม่สามารถรับ10กระบวนท่าของข้าได้งั้นเจ้ายังมีหน้าเข้าไปยังถ้ำเซียนป้ายเยเว่อีกหรือไง ฮ่าฮ่า ในหมู่ฝูงชนมีเสียงหัวเราะดังออกมา ใบหน้าของผู้อาวุโสคนนั้นแดงก่ำแววตาเต็มไปด้วยความอับอาย หน้าดูหมองลงหลี่อูจีพูดด้วยรอยยิ้มวิธีนี้ยุติธรรมมาก สมแล้วที่สำนักอูจีเป็นหนึ่งใน5สำนักใหญ่ข้าน้อยนับถือ ผู้อาวุโสพยักหน้าพูดด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ในเมื่อทุกคนต่างยอมรับงั้นก็มาเริ่มกันเถอะ สายตาของหยางเฟยเว้นมองไปยังหลี่อูจีเธออยากจะร่วมทีมกับหลี่อูจีมากแต่ว่าพอเห็นว่าข้างหลังหลี่อูจีมีสาวงามยืนอยู่สายตาของเธอก็หมองลงทันที ผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นน้องสาวของหลี่อูจีหลี่อูฉิงเธอเป็นคนที่คลั่งไคล้วิทยายุทธมีฝีมือเทียบเคียงหลี่อูจีแต่ว่าเธอนอกจากฝึกวิทยายุทธก็ไม่สนอะไรอีกไม่สามารถใช้หลักเกณฑ์ของคนทั่วไปในการตัดสินได้ เพราะงั้นคนส่วนใหญ่จึงรู้จักแค่คุณชายอูจีของตระกูลหลี่จนมองข้ามหลี่อูฉิงหลี่อูจีจะต้องร่วมทีมกับหลี่อูฉิงอย่างแน่นอนไม่มีทางที่จะมาเลือกเธอ แต่ว่าควรร่วมทีมกับใครดีล่ะ หยางเฟยเย่นกวาดสายตามองคนรอบๆแต่ว่ากลับไม่มีคนที่ถูกใจคนแข็งแกร่งส่วนใหญ่เป็นคนมีอายุคนที่อ่อนวัยก็มีความแข็งแกร่งไม่พอถ้าเกิดฝืนจัดกลุ่มสุดท้ายก็มีแต่จะกลายเป็นตัวถ่วง พอมองไปรอบหนึ่งสุดท้าย สายตาของหยางเฟยเย่นก็มาหยุดอยู่ตรงหลินหยุน ความแข็งแกร่งของคนคนนี้แม้แต่ข้าก็ยังดูไม่ออกแค่ดูจากฝีมือเมื่อกี้ที่เขาช่วยเหลือข้า ก็น่าจะเป็นยอดฝีมือคนหนึ่ง สหายท่านนี้พวกเราจัดกลุ่มกันดีไหม ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 440 หักหลัง หลินหยุนไม่คิดที่จะรวมกลุ่มกับใครแต่ว่าเขาสามารถพาคนเข้าไปได้อีกหนึ่งคน หญิงสาวที่ชื่อว่าหยางเฟยเย่นคนนี้ไม่เพียงแค่หน้าตาสวยเมื่อกี้เพื่อที่จะล้างแค้นให้พี่ชายก็กล้าที่จะท้าทายผู้อาวุโสของสำนักอูจีหลินหยุนก็รู้สึกชื่นชมเธออยู่เล็กน้อย หลินหยุนตัดสินใจช่วยเหลือเธอสักครั้งพาเธอผ่านเข้าไปด้วย ได้หลินหยุนตอบด้วยเสียงเรียบๆขอบคุณหยางเฟยเย่นเผยรอยยิ้มที่หอมหวานออกมาดูงดงามมาก ในหมู่ฝูงชนเหล่าชายหนุ่มที่กำลังหาสมาชิกในทีมกันอยู่หยางเฟยเย่นมีหน้าตาสวยและยังเป็นอัจฉริยะจากตระกูลหยางของเจ็ดตระกูลใหญ่มีฝีมือไม่ธรรมดาถ้าเกิดได้ร่วมทีมกับเธอไม่แน่ว่าอาจจะมีโอกาสชนะใจของสาวงาม แต่ว่าหยางเฟยเย่นได้ตรวจสอบคนพวกนี้ตั้งแต่แรกแล้วไม่มีใครที่อยู่ในสายตาของเธอ แถมตอนนี้เธอยังร่วมทีมกับหลินหยุนแล้ว แน่นอนว่าต้องปฏิเสธพวกที่มาชวนเธอเข้าทีมอยู่แล้ว ต้องขออภัยด้วยสหายนี่เป็นเพื่อนร่วมทีมของข้า หยางเฟยเย่นใช้หลินหยุนเป็นโล่ป้องกันแบบนี้ก็จะสามารถปฏิเสธเหล่าชายหนุ่มที่มาชวนเธอได้แถมยังไม่ต้องทำให้คนอื่นมีอคติกับตัวเอง แต่ว่าแบบนี้ความแค้นก็จะไปตกอยู่ในตัวของหลินหยุน เหล่าชายหนุ่มที่ถูกปฏิเสธก็เหมือนกับผู้ชายที่ถูกแย่งแฟนสาวไปเริ่มอิจฉาหลินหยุนสายตาที่จ้องมองหลินหยุนเต็มไปด้วยความอาฆาต เฮิงเจ้าหนุ่มคนนี้หน้าตาก็ไม่หล่อเหลา มีความสามารถอะไรถึงได้ร่วมทีมกับหยางเฟยเย่น ถ้าเกิดอีกเดี๋ยวเขาเป็นตัวถ่วงของเฟยเย่นข้าจะอัดเขาจนกลายเป็นหัวหมูเลย ทางด้านหนึ่งหลี่อูจีเองก็เหมือนกันมีหญิงสาวมากมายต่างก็ต่อแถวขอร่วมทีมกับเขาแต่ก็ถูกเขาปฏิเสธทั้งหมด เวลานี้เองจูหลี่อูจีก็เริ่มขยับ ดึงดูดสายตาของคนจำนวนมาก หลี่อูจีค่อยๆเดินไปอยู่ตรงหน้าของหยางเฟยเย่นพูดด้วยรอยยิ้มว่าสหายขอร่วมทีมกับเจ้าได้ไหม อากกหลี่อูจีกลับขอหยางเฟยเย่นร่วมทีมด้วยตัวเอง เฮิงเจ้าหยางเฟยเย่นมีดีอะไรทั้งบนและล่างก็สู้ข้าไม่ได้ ทำไมหลี่อูจีถึงได้สนใจนาง ใบหน้าของเหล่าหญิงสาวเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาสายตาที่จ้องมองหยางเฟยเย่นราวกับเป็นมีดที่แหลมคม หยางเฟยเย่นอึ้งไปสักพักยืนอยู่ที่เดิมแล้วจ้องมองหลี่อูจีเงียบๆถ้าเกิดสายตาสามารถฆ่าคนได้ตอนนี้หยางเฟยเย่นคงตายจนไม่รู้จะตายยังไงแล้ว ถ้าเกิดผู้หญิงอิจฉาขึ้นมาน่ากลัวยิ่งกว่าผู้ชายเป็นสิบสิบเท่าหลี่อูจีกลับขอข้าร่วมทีมด้วยตัวเองนี่มันเป็นไปได้ยังไงแต่ว่าข้ามีทีมแล้วจะทำยังไงดี พอหยางเฟยเย่นได้สติกลับมาก็รู้สึกสับสนรู้สึกเสียใจเล็กน้อยที่เมื่อกี้ไม่ได้ไปขอร่วมทีมกับหลี่อูจี แน่นอนว่าหยางเฟยเย่นดีใจมากกว่าถูกคุณชายอูจีเชิญด้วยตัวเองนี่เป็นความใฝ่ฝันของหญิงสาวมากมาย ภายในใจของหยางเฟยเย่นกำลังสับสนอย่างรุนแรง ถ้าเกิดรับปากหลี่อูจีงั้นจะต้องมีเรื่องกับหลินหยุนอย่างแน่นอนนอกจากจะทำให้หลินหยุนถูกคนอื่นหัวเราะตัวเธอเองก็จะถูกด่าว่าเป็นคนทรยศ แต่ว่านี่เป็นโอกาสในการใกล้ชิดหลี่อูจีเป็นสิ่งที่เหล่าหญิงสาวไม่แม้แต่จะใฝ่ฝันเธอไม่อยากเสียมันไปจริงๆในระหว่างที่หยางเฟยเย่นกำลังลังเลหลี่อูจีจึงถามขึ้นมาอีกหนึ่งรอบทำไม เจ้าไม่อยากงั้นเหรอ ในตอนที่หยางเฟยเย่นกำลังจะตัดสินใจตอบตกลงผู้หญิงที่อยู่รอบๆก็ตอบแทนเธอไปว่า เฮิงสหายหลี่ไม่ใช่ว่านางไม่อยาก แต่เพราะว่านางมีทีมอยู่ก่อนแล้ว ถ้าเกิดนางทิ้งเพื่อนในทีม งั้นก็จะโดนกล่าวหาว่าเป็นคนทรยศ ใบหน้าของหยางเฟยเย่นเย็นชาจ้องมองผู้หญิงพวกนั้นด้วยความโมโหผู้หญิงพวกนี้กำลังอิจฉาเธอชัดๆพวกเธอถูกหลี่อูจีปฏิเสธแต่ก็ไม่อยากให้ตัวเธออยู่ทีมเดียวกับหลี่อูจี หลี่อูจีมองหลินหยุนที่อยู่ข้างๆหยางเฟยเย่นยิ้มอย่างเย็นชาแล้วพูดด้วยความดูถูกถ้าเกิดทิ้งตัวถ่วงแล้วเลือกเพื่อนในทีมที่มีประโยชน์กับเจ้านี่ไม่เรียกว่าทรยศแต่เป็นความฉลาด ผู้หญิงพวกนั้นจู่ๆก็โมโหขึ้นมา หลี่อูจีพูดแทนนางงั้นเหรอมันจะเกินไปแล้วเจ้าหยางเฟยเย่นก็แค่สวยนิดหน่อยไม่เห็นมีอะไรดีเลย พอได้ยินว่าหลี่อูจีกำลังดูถูกหลินหยุนซูจือเหลียงที่อยู่ข้างๆก็ตะโกนออกมาด้วยความโมโหเจ้าหนูเจ้าหุบปากเน่าๆของเจ้าให้ดีไม่งั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจเจ้า ข้างหลังหลี่อูจีมีผู้อาวุโสสูงอายุที่จู่ๆก็เดินออกมาข้างหน้าจ้องมองซูจือเหลียงอย่างเย็นชาแล้วพูดออกมาว่าเจ้าจะไม่เกรงใจยังไง แสดงให้ข้าดูหน่อย ผู้อาวุโสคนนั้นของสำนักอูจีแววตาเผยความดูถูกออกมานี่ยังไม่ทันได้เริ่มการทดสอบเลยคนพวกนี้กำลังจะมีเรื่องกันสักแล้ว แต่ว่าตีกันได้ก็ดีถ้าจะให้ดีก็ให้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายให้สำนักอูจีของพวกเขารอเก็บผลงานที่หลัง หลินหยุนมองหลี่อูจีคนคนนี้ไม่เหมือนคนที่ไม่มีหัวคิดที่คิดแต่เรื่องรังแกคนที่อ่อนแอว่าเมื่อกี้ตอนที่กำลังเผชิญหน้ากับสำนักอูจีถึงแม้เขาจะทำท่าเกรงใจแต่ว่าเขากำลังแสดงให้ทุกคนเห็นเพื่อที่เขาจะเอามาใช้ประโยชน์ และตอนนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าหลินหยุนท่าทางของเขาก็หยิ่งยโสเป็นอย่างมากนั่นเป็นความดูถูกที่เกิดจากใจจริงของเขา แต่ว่าหลินหยุนรู้ตัวว่าตั้งแต่ที่เขาเดินเข้ามาก็จ้องมองตัวเขาอยู่ตลอดเห็นได้ชัดว่ากำลังทดสอบตัวเขา ตรวจสอบศัตรูอย่างมีกลยุทธ์และตรวจสอบคุณค่าของศัตรูอย่างมีชั้นเชิงเห็นได้ชัดว่าอัจฉริยะของเจ็ดตระกูลใหญ่คนนี้สมคำร่ำลือ หลินหยุนไม่แสดงสีหน้าใดๆจ้องมองหลี่อูจีแล้วพูดด้วยเสียงเรียบๆว่านางมีทีมแล้ว เจ้าตาบอดหรือไง ทุกคนมองไปยังหลินหยุนด้วยสีหน้าตกใจ เจ้าหนุ่มคนนี้เป็นใครกันถึงกล้าพูดกับคุณชายอูจีแบบนี้ กล้ามาก เจ้าหนุ่มคนนี้กล้าไม่เบา บางทีเขาอาจจะมีฝีมือจริงๆก็ได้นะ ฮ่าฮ่ามีฝีมือกับผีเขาเป็นคนจากโลกบูปลอมคงจะไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของหลี่อูจีมาก่อน ถึงได้ไม่หวาดกลัวหลี่อูจี ที่แท้ก็เป็นคนจากโลกบูปลอมอย่างเฟยเย่นตาบอดหรือเปล่าถึงได้เลือกคนจากโลกบูปลอม พอได้ยินว่าหลินหยุนไม่ใช่คนของโลกบูโบราณเหล่าคนจากโลกบูโบราณต่างก็เริ่มหัวเราะเยาะและพวกที่อยู่ในโลกบูก็ไม่ได้คิดที่จะเป็นศัตรูกับหลินหยุนแต่กลับยืนอยู่ข้างๆเพื่อรอชมความสนุกที่ได้เห็นคนอื่นเดือดร้อน เห็นได้ชัดว่าต่อให้คนจากโลกบูถูกคนจากโลกบูโบราณหาว่าเป็นโลกบูปลอมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร เมื่อดูจากความแข็งแกร่งโลกบูยังห่างชั้นกับโลกบูโบราณมาก หญิงสาวในชุดแดงคนนั้นที่อยู่ข้างๆส่งเสียงเฮิงด้วยความเย็นออกมาพวกเจ้าเป็นคนจากโลกบูโบราณแล้วยังไงก็ยังเป็นได้แค่พวกเสแสร้งเท่านั้นเอง บังอาจกล้าดูถูกโลกบูโบราณงั้นเหรืออยากตายหรือไงมีคนตะโกนด่าหลี่อูจีพูดว่าเอาละเอาละก็แค่ผู้หญิงที่อยู่แดนพรสวรรค์เท่านั้นเองทำไมพวกเราต้องใส่ใจกับคำพูดของนางด้วย หญิงสาวในชุดแดงคนนั้นเผยสีหน้าตกใจออกมา เจ้าหลี่อูจีสามารถมองความแข็งแกร่งของเธอออกได้ในทันทีหลี่อูจีมองไปยังหลินหยุนด้วยท่าทางดูถูกเหมือนเดิมเจ้าหนู เจ้าบอกว่านางเป็นเพื่อนร่วมทีมใช่ไหมคำพูดของเจ้าไม่มีค่าอะไรต้องให้คุณหนูหยางเป็นคนพูดด้วยตัวเองหลี่อูจีมองหยางเฟยเย่นด้วยสีหน้ายิ้มแย้มคุณหนูเฟยเย่นเจ้าเต็มใจที่จะเป็นเพื่อนร่วมทีมของข้าไหมแน่นอนว่าถ้าเกิดเจ้าไม่ต้องการข้าก็ไม่ว่าอะไร ข้าจะนับถึง10ถ้าเกิดเจ้าไม่ตกลงงั้นข้าก็จะถึงว่าเจ้าปฏิเสธ พอพูดจบหลี่อูจีก็เริ่มนับเลข 1 2ข้าตกลงหลี่อูจียังไม่ทันนับถึง3หยางเฟยเย่นก็วิ่งออกมายืนอยู่ข้างๆหลี่อูจีแววตาของหลี่อูจีเต็มไปด้วยความพึงพอใจใบหน้าที่งดงามเต็มไปด้วยสีชมพูหลี่อูจีมองหลินหยุนด้วยใบหน้าหยิ่งผยองฮ่าฮ่าเจ้าหนูข้าบอกแล้วเป็นเพื่อนร่วมทีมของเจ้าหรือเปล่าคำพูดของเจ้าไม่ค่าอะไร หยางเฟยเย่นมองไปยังหลินหยุนก้มหน้าเพราะความรู้สึกผิดเล็กน้อยต้องขอโทษด้วยเจ้าไม่ใช่คนจากโลกบูโบราณข้าไม่สามารถร่วมทีมกับเจ้าได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ